สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยเป็นสูตรแยกสามนอยวันที่สามสิบเดือนสาม สองห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยสูตรแยกสามนอยวันที่ยี่สิบเก้าจ้า นอยพิเศษจอยให้เจ็ดหกลูดเนาะจ้าผลสรุปจ้าบน สองสองแปดสองตัวล่างแปดแปดรูดไปเนาะจ้านอยพิเศษจ้าสำหรับนอยปกติกับ วี ไอ พี เนาะจ้าจอยให้ พี พี เอฟ ซี ร่วมกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็สามารถสลับจับใส่กันได้เนาะจ้าเพราะตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้าปกติกับ วี ไอ พี จ้าเด่นศูนย์เก้ารูดจ้าผลสรุปจ้าปกติบน เก้าศูนย์สาม ศูนย์สามนี่มา ตรงๆศูนย์สามเน้นเน้นเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าแต่ว่าอยู่ล่างเลยเนาะจ้าอยู่ วี ไอ พี จ้าเด่นศูนย์รูดศูนย์มาจ้าจอยให้ พี พี เอฟ ซี ร่วมกันเนาะจ้าศูนย์สามมาตรงๆถ้า พี พี เอฟ ซี ท่านใดเนาะจ้าถ้าบ่ยิบบ่สลับจับใส่กันเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮากับเขาตรงๆเนาะจ้าศูนย์สามเนาะจ้าสองตัวล่างหกเก้าหกเก้ามาตัวกลับเก้าหกจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าเด่นเก้ารูดเก้ามาจ้า วี ไอ พี จ้าสี่สี่สอง สองตัวล่างหนึ่งหนึ่งรูดไปเนาะจ้า วี ไอ พี ยินดีกับ พี พี เอฟ ซี ติดตามแนวทางฮานอยสูตรแยกสามน้อยเนาะจ้าวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้าเข้าน้อยปกติเนาะจ้าบนล่างจ้าศูนย์สามตรงตรง หกเก้าตัวกลับเนาะจ้าเก้าหกจ้าเด่นเก้ารูดเก้าเด่นศูนย์รูดศูนย์มาเนาะจ้าแนวทางฮานอยสูตรแยกสามน้อยวันที่สามสิบเดือนสามก่อนจะไปรับชมจ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจากเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้า สำหรับวันนี้จ้านอยพิเศษกับนอยปกติตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันอีกแล้วจ้า พี พี เอฟ ซี จ้านอยใดสิมาเบิ้ลอีกเนาะจ้านี่ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้านอยพิเศษกับนอยปกติเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็สามารถสลับจับใส่กันได้เลยเนาะจ้า เพราะว่าตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันเนาะจ้า หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ปกติก็หนึ่งศูนย์เนาะจ้าหนึ่งสอง หนึ่งสองอยู่ปกติหนึ่งสี่ก็อยู่ปกติจ้า ถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้ายิบจับขึ้นไปเป็นน้อยพิเศษได้เนาะจ้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม วี ไอ พี เด่น เก้า แปดลูกจ้าเก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก น้อยพิเศษกับน้อยปกติหนึ่งส่วนศูนย์ส่วนเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้า กันเบิ้ลไว้เนาะจ้าสำหรับสายเจาะเฮาเนาะจ้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่งอีกเนาะจ้า น้อยพิเศษกับน้อยปกติหนึ่งที่จอยชอบจะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์ที่จอยชอบศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สาม วี ไอ พี จ้าแปดหก เก้าสอง อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามากบางวันกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจะขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า